สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับขนมจีน เป็นขนมคาวนะคะ เขาเรียกว่าไชเถาก้วย ทำจากหัวไชเท้า หรือว่าขนมผักกาด เป็นขนมไชเถาก้วยสูตรทรงเครื่องนะคะเพื่อนๆ ใส่หลายๆอย่างมากเลย น่าทานทำง่าย ไชเท้าบ้านเราหาง่าย ทำง่ายและอร่อยด้วยค่ะ แซะมาให้ดูเลย โอ้ย น่ากินมาก อือหือ น่ากินมากเลยค่ะ เจ๊ปานชอบทานแบบแบบทอดด้วยค่ะ มันก็อร่อยไปอีกแบบค่ะเพื่อนๆ ขนมผักกาดหรือว่าไชเถาก้วยสูตรเนี้ย เจ๊ปานใช้แป้งน้อยนะคะ ก็จะเป็นเนื้อเน้นๆ แล้วก็เนื้อแป้งจะไม่แข็งจะนิ่มมาก เน้นกินผัก ไชเท้า แล้วก็เครื่องต่างๆ เน้นกินได้เยอะๆเลยค่ะ เพื่อนๆคงเคยเห็นขนมผักกาดที่ผัดแบบผัดไทยใส่ กุยช่ายใส่ ถั่วงอกใส่เครื่องต่างๆเหมือนผัดไทยนะคะ อันนี้แหละค่ะมาจากสูตรเดียวกันเป็นไชเถาก้วยเหมือนกัน แต่อันนี้แบบทรงเครื่อง อันนี้ก็จะใส่ไข่ลงไปหน่อย เพิ่มความอร่อย สุกแล้วก็ผักชีโรยหน้าเลยนะคะ ได้อีกเมนูหนึ่งเลยค่ะ ขนมผักกาด เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ น่ากินมาก อือหือ อร่อยมาก เครื่องแน่นมาก